สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ ซึ่งมักจะถูกนำมาออกข้อสอบอยู่บ่อยครั้ง อาจจะเป็นข้อคำถามหรือเป็นตัวเลือกตอบที่เป็นเฉลยหรือเป็นตัวหลอกนะครับ เด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพจะมีอยู่ทั้งหมดสามกรณีด้วยกัน เนื้อหาตรงนี้ได้มาจากไหนครับ ได้มาจากมาตรา สี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กแห่งชาติ พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ท่านไปอ่านได้เลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ ซึ่งมีอยู่สามกรณีนี้ นะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง เด็กที่ถูกทารุณกรรมนะครับ สอง เด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิด สาม เด็กที่อยู่ในสภาพที่จำต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเด็กในข้อสามมีอะไรบ้างก็ต้องไปอ่านกฎกระทรวงเพิ่มเติมนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ลงลึกไปถึง ในกฎกระทรวงสักเท่าไหร่เนี่ย เขาจะวนเวียนนำมาใช้ในการตั้งคำถามหรือออกข้อสอบเนี่ย สามกรณีนี้เท่านั้นนะครับ หน้าที่ของท่านก็คือท่านจะต้องจำให้ได้ว่าเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพทั้งสามกรณีนี้มันมีอะไรบ้าง จำเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ก็คือเนี่ยจำไว้เลยว่ากรณีที่หนึ่งคือแบบนี้ สองคือแบบนี้ สามคือแบบนี้นะนะครับ จำทุกคำทุกพยางค์ไปให้หมดเลยก็ได้ ก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าท่านใดคิดว่าตนเองจำไม่ค่อยได้ ก็ควรจะมีตัวช่วยนะครับ ก็คือการจำโดยใช้คำศัพท์เฉพาะ คำบางคำที่อยู่ในกรณีนั้นๆนะครับ ก็อย่างเช่นที่แอดมินตั้งมาก็คือคำว่า ทาครับ ถ้าเป็นเด็กในกรณีที่หนึ่งนะครับ ก็คือเด็กที่ถูกทารุณกรรม แอดมินก็เลยใช้ keyword ที่มีคำว่าทา ขึ้นมา ส่วนข้อสองครับ เด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิด ก็ตั้งคำว่าเสี่ยงขึ้นมา เป็นคำ key หลัก ในกรณีที่สอง แล้วก็ข้อที่สามครับ เด็กที่อยู่ในสภาพที่จำต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ก็ขอใช้คำว่าคุ้ม นะ พอเราท่องเนี่ยมันก็จะเป็นสามคำหรือสามพยางค์หลักๆนะครับ ก็คือทาเสียงคุ้ม ทาเสียงคุ้ม ทาเสียงคุ้ม เด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ ทาเสียงคุ้ม คุ้มครองสวัสดิภาพ ทาเสียงคุ้ม ท่านใช้วิธีการจำแบบนี้นะครับ ทุกเช้าตื่นมา ท่องประมาณสักสิบรอบ ยี่สิบรอบ ห้าสิบรอบเนี่ย มันก็เริ่มจำได้แล้วนะครับ พอจำได้แล้วเนี่ยเวลาที่ท่านไปอยู่ในห้องสอบแล้วเจอข้อสอบข้อนี้นะครับ คำ คำเต็มใน ตัวเลือกตอบท่านจำไม่ได้หรอกนะครับแต่ท่านจะมี keyword พวกนี้พอ ลองไปอ่านตัวเลือกตอบแล้วก็เทียบดูในส่วนของ ของคำที่ท่านท่องดูเนี่ยอันไหนมันมีอยู่นะครับก็แสดงว่า มันน่าจะเป็น คำตอบหรือเป็นตัวเลือกตอบที่ท่านต้องตัดออกได้เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับคำถามที่เขาถามนะ ท่านต้องจำ นะครับจำให้แม่นๆเวลาที่มันเจอข้อสอบมันจะได้ ตอบได้อย่างมั่นใจ ไม่ได้ตอบแบบลังเลนะครับอย่างเช่นเจอปั๊บแล้วตอบแบบ เอ๊ะข้อนี้ไม่นะ ใช่ไหมนะ นะครับหรือตอบไปแล้วกลับมาแก้แล้วแก้อีกแบบนี้มันมันไม่โอเคนะครับมันถือว่าอ่านหนังสือไม่คุ้ม เราต้องทำไงก็ได้นะครับให้เราอ่านหนังสือไปแล้วเนี่ย เราเจอ ข้อสอบลักษณะแบบนี้แล้วเราสามารถตอบได้อย่างมั่นใจนะครับ นะก็ฝากในส่วนของคำ พวกนี้นะครับท่องเอาไว้หรือถ้าจำได้หมดก็จำเลยนะครับ คำพวกนี้อาจจะไปซ้ำกับในส่วนของ หลายๆท่านที่เคยท่องไปแล้วนะครับก็ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ถือว่า หลายท่านที่เพิ่งอ่านหนังสือนะก็จะหา keyword จำก็อาจจะจำคำว่ารุนก็ได้จำคำว่าผิดหรือจำคำว่าคุ้มอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่การ ถนัดในการจำนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้คำว่า ทาเสียงคุ้มนะครับประมาณนี้ไม่ไม่เกินนี้นะเพราะมันเป็นคำที่ มีอยู่คำเดียวใน กรณีนั้นๆนะครับ เวลาตัดหรือเวลาจำมันจะได้จำได้สนิทใจมากขึ้น อ่ะก็ มีคำ keyword จำที่มันง่ายกว่านี้ก็ประดิษฐ์คิดค้นได้เองเลยนะครับ เด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพมีอยู่สามนะครับคำว่าคุ้มครองสวัสดิภาพมีอยู่สาม หลายคนมักจะไปสับสนกับเด็กที่พึงได้รับการสงเคราะห์นะครับ สงเคราะห์มีแปด คุ้มครองสวัสดิภาพมีสาม และเวลาเขาออกข้อสอบเนี่ยมักจะเอากรณีของสงเคราะห์มาเป็นตัวหลอกของสวัสดิภาพ และมักจะเอากรณีของสวัสดิภาพไปเป็นตัวหลอกใน สงเคราะห์นะครับ สงเคราะห์มีแปดสวัสดิภาพมีสาม ผมแนะนำนะครับว่า จำสวัสดิภาพให้แม่นๆก็พอส่วนนอกนั้น มันจะเป็นสงเคราะห์แน่นอน นะครับวิธีการที่เคยใช้ในการสอบแล้วสามารถตัด หรือเลือกตอบได้อย่างถูกต้องก็จะจำสวัสดิภาพให้แม่นๆส่วนคุ้มครองเนี่ยไอ้ส่วนสงเคราะห์เนี่ย ไม่ยากครับ ทั้งแปดกรณีเนี่ยมันจะอยู่ในแบบ ตัวเลือกตอบที่แบบเราเรารู้เลยว่ามันน่าจะเป็นสงเคราะห์แน่นอน แค่เราจำสวัสดิภาพให้ได้ก็พอนะครับสามตัวนะ ทาเสียงคุ้มครับทาเสียงคุ้มเป็นคุ้มครองสวัสดิภาพมีอยู่สามกรณี อยู่ในบทบัญญัติมาตราสี่สิบแห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กแห่งชาติพอศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรื่องนี้ฝากเอาไว้ให้ท่องจำด้วยนะครับ ถ้ามีในข้อสอบท่านจะตอบได้อย่างแม่นยำไม่ลังเลไม่สงสัย แต่ถ้าไม่มีในข้อสอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นการเติมเต็มความรู้ที่จะต้องเอาไปใช้ใน การปฏิบัติงานจริงนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ